ผู้แทนหน่วยงาน ภาคเอกชนนะครับ ท่านแขกผู้มีเกียรติตลอดจนพี่น้องเกษตรกร
เพื่อเริ่มต้นฤดูการผลิตใหม่ ปี 2564 ขอขอบพระคุณท่าน นันทวิทย์นาคแสงนายอำเภอโกสุมพิสัย
ประธานศูนย์เครือข่ายสปก กลุ่มเกษตรกรและชาวบ้านหนองยาง
การใช้นะครับ ช่วยเร่งการเจริญเติบโตของพืชนะครับ คือ หดเนี่ยเขาหดซุมือ ผสมใส่บัว เอามาหมักตัวนี้นะครับ
อันนี้คือหมักมาแล้ว
ใช่ครับตัวนี้คือหมักแล้ว
ทายดีนะ
พอดเจ็ด
ความเหม็นอีหยังเหม็นนี่ใช่
สั่นดีเลยเราใส่ก็ง่ายหยังก็ง่าย เนาะ
การกากน้ำตาลเขาได้ไปซื้อเอาแม่นบ่ บ้านนี้เขาจะลดกากน้ำตาล ใส่กล้วยเน่าๆ
เหตุตามแนวทางที่ท่านหัวหน้าบุญเลิศก้าวมาแล้ว แต่ที่นี่ว่า ด้วยสิ่งที่เขาจะเหตุไปเพื่อพัฒนาเขาไปขยายไปเครือข่ายไปผู้อื่นเนาะครับเนาะเพราะถ้าขยายเป็นกลุ่มหลายขึ้นแล้ว
แต่ว่าของเราคือ แนะนำในเรื่องของเชื้อราเนาะมีเชื้อราไตรโคเดอร์มาเนาะค่ะอันนี้ป้องกันกำจัดโรคที่เกิดจากเชื้อราค่ะพวกเด่นๆกับเขาโรคใหม่ นี่พวกเชื้อราที่กำจัดแมลงต้องฉีดให้ติดเขาเนาะมันไม่ตายเนาะค่ะ แต่พวกนี้ก็คือสามารถทำ ร่อง ก้อนถุงได้ เม็ดผสมกับปุ๋ยพวกแผ่นไม้ร่องก้นหลุมหรือว่าฉีดพ่นลดลาดได้หมดใส่ได้ก็ทุกพืชเนาะค่ะแต่ก็มาในตอนนี้ ค่าตัวเป็นใบเนาะค่ะเพราะว่าการทำลายตอนที่เขาเข้าในต้นไม้ก็จะลำบากก็จะ
คือว่าเขาสิผลิตอันเอาขึ้นมาไว้เขาต้องซื้อเคียมันสินี่
เอานี่ต่อเลยครับ เลี้ยงต่อเลยเสือมัน
แม่นยังไงแดงยังไงเดี๋ยว แม่นค่ะมีค่ะวายุค่ะ ไปหน่วยหนึ่งได้4 ขวดนี่แหละจ้า
4 ขวดน้อยนี่
จ้าเดี๋ยวนะขวดใหญ่ แต่เขาขวดใหญ่
เขาเรียกว่า นวัตกรรมใหม่ มันกับใหม่อะไรหรอก แต่ว่าแตะกอนเนี่ยแต่ท่านมันเป็น ผ้าเขียวอย่างเดียวเขาต้องเอาไว้ในน้ำนะครับ วันนี้ก็ประยุกต์ว่ามันดูเป็นโลก เส้นพื้นดิน สามารถใช้น้ำ
อันนี้อะไรครับของประมง ใส่น้ำที่ใส่มีน้ำ
เอา
อย่างเงี้ย
อาหารสัตว์มาใส่อาหารสัตว์ยังเงี้ยมา
อันนี้หญ้าอะไร
อันนี้เป็นแพงโกล่าครับ
แพงโกล่า
แพงโกล่า
ใบสัดส่วนของใบเขาจะน้อยลำต้นเขาจะเยอะ แต่ว่าในส่วนของลำต้นที่มันแข็งๆนี่เขาจะมีพวก
ถ้าบ้านแม่เลี้ยงสัตว์ปีกนี่สิ่งนี้แนะนำเลี้ยงเป็ด เลี้ยงไก่ไข่ไก่พื้นเมืองนะครับมีภาพประกอบ นี่แล้วอันนี้แนะนำให้เอาไปใส่ใน ผัดเขียวเปลือก วัว หรือแพ็กแกะเพราะ
ผมรถเชื้อเพลิงครับ
รถเชื้อเพลิง
ครับผม
เชื้อเพลิงนี่เป็นอะไรเป็นไม้เป็นอะไรธรรมดาใช่ไหม
ธรรมดาครับเพราะ
แล้วมันลดยังไง ความร้อนเท่าเดิมป่ะ
กินได้หมดครับ
มันจะทำให้ไม่มีควันไม่มีไฟลุก อย่างเตาเผาตลาด
ไปคนละชนิดกัน
ตัวของอาหารที่เรากินทำให้มีสารก่อมะเร็ง
ปันตุกัมดังลุมกูปตา เดี๋ยวพาไปจ้ะ อันนี้ก็คือคนใส่
ตลาดเป็นละ50 ตัว ถึง100 ตัวอันนี้สามารถเลี้ยงกับผม
ได้รับในใจ
แนะนำการจดการ
วันนี้มันจะทา
จดบัญชีการรายรับรายจ่ายในแต่ละครัวเรือน
วันนี้แล้วยังมีนิทรรศการหน้า
เอาเสียบใส่จ้ะ
ขอแถวกันด้วยค่ะแม่
เอาลงใส่
อยู่บ้านไหนครับ หนองยางอ๋อหนองยางมาบ่อยแล้ว
ผมขาย บ่ท่านคนเห็ดมาท่านมันเลยบ่ทันได้เกิด ชุดนี้
นอนมันก็ได้นอนนี่ก็ได้
ธรรมชาติ ได้ทุกแนวครับ มักไปเดือนนึงมันก็มาเป็นจังซี่ครับ แล้ว อันนี้7 มื้อมันก็ออกขาวเราลง
เอามาบ่